สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้พาเด็กๆไปเที่ยวน้ำตกปูแกง ที่นี่ตำบลแม่เย็น อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เลี้ยวซ้ายจากถนนพหลโยธิน ขับเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ตรงทางเข้าจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานประจำการอยู่ สำหรับยานพาหนะจะมีค่าเข้า รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ บาทต่อคัน รถยนต์ สามสิบ บาทต่อคัน ค่าเข้าคนไทยผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาท ค่าเข้าต่างชาติผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย เด็ก ห้าสิบ บาท ไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มเข้าไปรับประทานในพื้นที่น้ำตกค่ะ ที่นี่จะมีลานกางเต็นท์ ค่ากางเต็นท์ สามสิบ บาทต่อคนต่อคืน สำหรับนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์สามารถประกอบอาหารได้ในพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้เท่านั้น มีเส้นทางสำรวจธรรมชาติ พืชพันธุ์นานาชนิด นี่เป็นน้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ น้ำตกอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ มีทั้งหมด เก้า ชั้น ด้วยความที่บ้านเรามีเด็กๆมาด้วย สอง ขวบ สี่ ขวบ ซึ่งน้องไม่สามารถเดินได้ไกล พวกเราก็เลยเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติไปถึงแค่ชั้นหนึ่งค่ะ ทุกชั้นสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่บ้านเราไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆมาด้วย และพวกเราก็ไปช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศเย็นมากและน้ำก็เย็นมากๆเลยค่ะ กลัวเด็กๆไม่สบาย บริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำและอ่างล้างมือค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากๆ ห้องน้ำแยกชายหญิง มีรองเท้าแตะวางอยู่สำหรับเปลี่ยนก่อนเข้าใช้บริการห้องน้ำ จะบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการการพักผ่อนจริงๆค่ะ ธรรมชาติสวยงาม สะอาด ร่มรื่น เงียบสงบ มีเจ้าหน้าที่ดูแลประจำการทุกจุด ไม่มีการมั่วสุม และมีกฎระเบียบชัดเจนมากค่ะ ครั้งล่าสุดที่เคยมาเที่ยวน้ำตกที่นี่ตั้งแต่อยู่ประถม ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลย เปลี่ยนไปเยอะมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่